ทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าสมมติว่าความสำเร็จของคนเราอ่ะอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเงิน แต่ว่าขึ้นอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนอื่นอ่ะ โลกนี้มันจะสงบสุขขึ้นมากแค่ไหน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya PSK วันนี้นะคะนุ่นก็จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง One Friend a Year คือนุ่นคิดว่าการที่เรามีเพื่อนอ่ะมันก็เป็นเหมือนความสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิตเหมือนกัน ความสัมพันธ์หรือว่าเพื่อนน่ะก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบมีคุณค่าในชีวิตมากๆ ทุกคนลองคิดดูนะ ถ้าสมมติว่าความสำเร็จของคนเราอ่ะอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตัวเงิน แต่ว่าขึ้นอยู่ที่ความสัมพันธ์ที่เรามีกับคนอื่นน่ะ โลกนี้มันจะสงบสุขขึ้นมากแค่ไหน หรือว่ามันจะทำให้มนุษย์รู้สึกเติมเต็มได้มากแค่ไหน หนังสือเล่มนี้นะคะ มีทั้งหมด 22 บทนะ ข้างในอ่ะมันก็จะเป็นความคิดที่เปลี่ยนไปนะคะของนุ่น แล้วก็เกี่ยวกับการเข้าใจมนุษย์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นตามปรัชญาต่างๆ แล้วก็วิธีหาเพื่อนที่ดีๆ ต้องทำยังไง วิธีการอยู่กับคนอื่นยังไงให้เรารู้สึกสบายใจมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราอาจจะแบบไม่สบายใจกับเขาอะแต่ว่าเราสามารถคิดยังไงได้บ้าง ให้เราอยู่กับคนอื่นได้ ตอนเด็กๆอะนุ่นอะเป็นคนที่ชอบร้องไห้มากเวลาไม่ได้เจอพ่อเจอแม่2วันอย่างเงี้ย คือร้องไห้กลับบ้านแล้วก็รู้สึกแบบซึมเศร้าไปเลย ถ้าสมมติว่าเราอะเข้าใจตัวเองหรือว่าเข้าใจมนุษย์เพิ่มมากขึ้นน่ะ เราจะรู้วิธีการที่เราจะแก้ไขในจุดบกพร่องของเราได้ นุ่นก็ตั้งใจเขียนหนังสือเล่มนี้มาก วิชาไปไหนใครๆก็รักสำหรับใครที่เป็น introvert อยากจะลงทุนในความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมของหนังสือเรื่อง How to Win Friends and Influence People ถ้าคุณสามารถให้ในสิ่งที่มนุษย์ต้องการได้อะคุณจะสามารถได้ทุกอย่างที่คุณต้องการ เพราะอะไร เพราะว่าการที่เราทำการค้าการขายอะไร มันก็ต้องเข้าใจมนุษย์ก่อน คือถ้าเราไม่เข้าใจคนอื่นนะ เราจะไม่สามารถเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ แล้วขายของเขาได้ ในโลกของเราเนี่ยมันมีมนุษย์อยู่หลายแบบมากๆ แต่ว่าถ้าเราอ่ะเป็นมนุษย์แค่หนึ่งแบบ เราจะขายคนได้แค่หนึ่งแบบเท่านั้น ถ้าเรารู้จักที่จะเข้าใจคนหลายๆแบบนะ เราจะสามารถขายของให้เขาได้ หรือว่าเป็นเพื่อนกับเขาได้จริงๆอ่ะ เพราะเรื่องของความสัมพันธ์อ่ะเป็นอะไรที่แบบมันซับซ้อน มันอยู่ภายใน มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะ แต่ว่าแค่เรารู้อะไรบางอย่าง หรือว่าเปลี่ยนความคิดอะไรบางอย่าง คือหลายๆอย่างในชีวิตอ่ะมันจะโฟลว์ขึ้นแบบมากๆ ชีวิตเรามันจะง่ายขึ้นจริงๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การอยู่กับคนอื่น คือการมีมนุษยสัมพันธ์ หรือการแบบได้รัก หรือว่าได้รับความรักจากคนอื่นอ่ะ มันเป็นพื้นฐานของมนุษย์มากๆ แต่ว่าหลายๆคนน่ะมองข้ามไป บางทีนุ่นน่ะรู้สึกว่านุ่นเห็นคนที่เขามีเงินมีทุกอย่าง แต่ว่าไม่มีคนที่จะไปปรึกษาหรือว่าแบบคุยด้วยได้เลยอ่ะ เขาไม่ได้วางแผนมาตั้งแต่แรกว่า ชีวิตหลังจากที่เขาสำเร็จแล้วอ่ะเขาจะไปฉลองกับใครอ่ะมัวแต่เดินบนเส้นทางของการเงินการทำมาหากินอ่ะซึ่งมันก็ดีแต่ว่าชีวิตอ่ะสามารถวางแผนได้และจะบอกว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใดพอเราโตขึ้นอ่ะเราก็จะชอบคิดว่าคนที่เข้าหาเราอ่ะเขาอาจจะแบบมาหาผลประโยชน์กับเราหรือเปล่าหรือว่าเขาต้องการอะไรทำไมเขาถึงเข้ามาอาจจะแบบไม่ได้บริสุทธิ์เท่าตอนเด็กๆแต่นุ่นก็เชื่อว่ามันก็มีคนดีๆอยู่ในสังคมเนี่ยแหละถึงแม้ว่าเขาจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะเขาก็อาจจะอยากมีเพื่อนดีๆสักคนที่สามารถที่จะคุยกันได้แล้วก็เข้าใจทำให้การเติบโตของเรามันดีขึ้นทำให้ชีวิตของเรารู้สึกเติมเต็มมากยิ่งขึ้นนะชีวิตวัยผู้ใหญ่อ่ะมันมีหลายๆอย่างให้เราต้องจัดการอย่างเช่นเรื่องงานความรับผิดชอบเรื่องลูกครอบครัวแล้วที่สำคัญเนี่ยก็คือบาดแผลเก่าๆในอดีตของเราเนี่ยแหละที่ทำให้เราอ่ะไม่กล้าที่จะเปิดใจรับเพื่อนใหม่อีกแล้วนะหลายคนน่ะก็เลยเลือกสิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือการเก็บตัวมากกว่าการเปิดใจแต่ถ้าเราเลือกสิ่งที่ยากอ่ะชีวิตเรามันอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมก็ได้ เป็น introvert แล้วบางทีเราต้องไปออกทริปนอกสถานที่กับคนอื่นอย่างเงี้ยอย่างเช่นงานสานสัมพันธ์ YEC ที่นุ่นชอบไปคนทุกคนน่ะมีความกลัวอยู่ในใจคือกลัวว่าแบบคนอื่นจะทำร้ายความรู้สึกเราหรือเปล่ากลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบเราหรือเปล่ากลัวว่าเราจะโดนปฏิเสธหรือเปล่าเราไม่อยากเสียเวลาไปกับคนที่มันไม่ใช่ในชีวิตอีกแล้วเพราะเรารู้ว่าตอนเราโตขึ้นน่ะเราก็มีเวลาน้อยลงใช่ไหมแค่ทำงานก็8ชั่วโมงต่อวันแล้วคือเราก็อยากมีเพื่อนที่ดีๆเลยแบบแพ็กเกจสมบูรณ์แบบแต่นุ่นจะบอกว่าการสร้างเพื่อนใหม่หรือว่าการที่เรามีเพื่อนที่มัน deep down สักคนนึงอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนการวางแผนในชีวิตเหมือนกันนะมันเหมือนเป็นการลงทุนหุ้นน่ะยิ่งเราคบคนคนหนึ่งได้นานเท่าไหร่เราก็ยิ่งรู้จักเขาใช่ไหมเราจะได้รู้แบบประสบการณ์ของเขาไปเรื่อยๆอ่ะแล้วยิ่งมันนานอ่ะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกไม่ต้องพยายามเลยอะในการที่เราจะอยู่กับคนคนนี้แต่การที่เราจะสร้างเพื่อนใหม่สักคนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิตอย่างเดียวนะมันก็ต้องเกิดจากความตั้งใจแล้วก็ความกล้าเล็กๆของเราอะพร้อมที่จะเปิดใจไม่มีใครคิดหรอกนะว่าการที่เราจะมีเพื่อนสักคนนึงเนี่ยมันจะเติมเต็มอะไรในใจเราอะพอเรามีแล้วมันเติมเต็มในความรู้สึกจริงๆอะแล้วมันแบบเติมพลังให้เราสามารถทำงานได้ดีขึ้นใช้ชีวิตได้ดีขึ้นเราเหมือนมีบ้านที่เราจะได้กลับไปชาร์จแบตได้เพื่อนก็เป็นเหมือนบ้านหลังนึงในส่วนของจิตใจเหมือนกันแต่ว่ามันก็ไม่ได้หาง่ายขนาดนั้นนุ่นก็เลยเขียนหนังสือเล่มนึงขึ้นมานะคะเกี่ยวกับการสร้างเพื่อนใหม่ในปีนี้คือนุ่นน่ะคิดว่าถ้าเราสามารถมีเพื่อนดีๆอะได้แบบปีละ1คนน่ะมันก็คงจะดีมากเลยเนาะไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงมากเกินไปแต่ว่าถ้าใครที่ continue ที่มีเพื่อนเดิมอยู่แล้วอ่ะมันก็ดี แค่ว่าบางทีอะมันจะมีจังหวะชีวิตที่เพื่อนเราอาจจะไม่ว่าง แล้วเราอาจจะรู้สึกแบบปีนี้เหมือนว่างเลย แล้วเราอยากจะเล่าอะไรให้ใครสักคนฟังอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นเพื่อนเดินร่วมทางกันไปอะนุ่นก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามันก็เป็นการเปิดใจของนุ่นเหมือนกัน แต่ว่ามันก็อยู่ที่โชคชะตาฟ้าลิขิตด้วยว่าเราจะได้เจอหรือเปล่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เจอเพื่อนที่ดีอะเราทำตัวให้เป็นเพื่อนที่ดีก่อนได้ ให้ดึงดูดคนดีๆเข้ามาในชีวิตให้ได้ก่อน แต่ส่วนใหญ่ของหนังสือเล่มเนี่ยมันจะเป็นเกี่ยวกับการที่ introvert ต้องฝืนความรู้สึกบางอย่างเพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านแบบบล็อกอะคือเหมือนเราอะจะอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเนี้ยแหละ แต่ว่าโลกเนี้ยอะก็คือพื้นที่อย่างนี้ แต่เราอะอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมอยู่ตรงเนี้ย แล้วหน้าที่ของเราอะก็คือออกจาก comfort zone หรือกล่องสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย หรือว่าความคิดเดิมๆที่เราเคยมีอะคือทุกคนอะมีหน้าที่ออกจากความคิดเดิมๆแล้วก็ไปเข้าใจโลกให้มันใหญ่มากขึ้น แต่ว่าเราอะก็อยากจะอยู่ใน comfort zone ของเราเนี่ยแหละ ซึ่งนุ่นอะก็เขียนหนังสือเรื่องเนี้ยมาจากการที่นุ่นอะฝืนหรือว่า push ตัวเองนิดนึงอะเพื่อให้เราได้ไปเจอสิ่งที่แปลกใหม่นะคะ แล้วก็เข้าใจคนอื่นมากขึ้น เข้าใจโลกมากขึ้น ถามว่าคนที่เป็น introvert เนี่ย แล้วเขารู้สึกว่ามันเหนื่อยกับการที่ต้องเจอคนหรืออะไรเงี้ย คือนุ่นมีทริคยังไงที่จะเติมพลังในการที่เราจะไปสร้างความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ โดยที่เราไม่ burn out ก่อน <laughs> ก็จะมีเขียนในหนังสือเล่มนี้ ทุกคนเคยสงสัยไหมว่าอะไรคือที่มาของความสุขในชีวิตกันแน่ จากงานวิจัยที่ยาวนานที่สุดในโลกทำมา 75 ปี เป็นงานวิจัยของ Harvard University ประเด็นหลักของงานวิจัยเนี่ยคือการหาคำตอบว่าอะไรคือที่มาของความสุขในชีวิต แล้วเขาก็ถามคนที่อายุตั้งแต่หนุ่มๆเนี่ยแหละว่าเขาคิดว่าอะไรคือความสุขในชีวิต จนคนคนเนี้ยแก่ไปเลยอะตุยเย่แล้วก็มีรุ่นลูกรุ่นหลานมาเลยว่าสรุปแล้วเนี่ยอะไรคือความสุขของชีวิตกันแน่ ส่วนใหญ่แล้วคนที่อายุน้อยๆ ก็จะตอบว่าความสุขก็คือการได้มีรถ Lamborghini หรือว่าการได้มีเงิน มีหน้าที่การงานที่ดี ทุกคนรู้ปะคนแก่ส่วนใหญ่เขาภูมิใจกับการที่เขาอะได้มีความสัมพันธ์ที่ดีในชีวิต การที่เขาได้เป็นพ่อที่ดี สามีที่ดี ภรรยาที่ดี หรือว่าการที่เขาได้มีเพื่อนสนิทดีๆสักคน แค่เนี้ยก็คือเป็นความภูมิใจในชีวิต แล้วก็เป็นความสุขที่สุดในชีวิตเขาแล้ว ในตอนที่เขาแก่ตัวลง มันคือการที่เขาได้มีความสัมพันธ์ที่น่าอิจฉา ครอบครัวที่อบอุ่น และนักวิจัยเขาก็ไปถามคนที่มีอายุประมาณ 70 ปีว่าตอนที่เขาอะรู้สึกป่วย ตอนตีสองเนี่ยเขาสามารถโทรหาใครได้บ้าง บางคนเนี่ยก็ list ชื่อเพื่อนมาได้ 2-3 คนหรือว่าลูก แต่ว่าบางคนน่ะคือไม่มีใครที่เขาสามารถพึ่งพาได้เลย ไม่มีใครที่เขาสามารถโทรหาตอนตีสองได้เลยอ่ะ ซึ่งจากงานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าคนที่มีคนให้พึ่งพาสักคนนึงเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีกว่า แล้วก็ทำให้คนน่ะแก่ช้าลงด้วย สามารถลดความเครียดและการอักเสบของร่างกายได้ เรื่องนี้ทำให้นุ่นเห็นว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีอ่ะมันก็สำคัญไม่แพ้การออกกำลังกายเลยนะ คือถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีอ่ะ เราก็ต้องมีร่างกายที่ดีแล้วก็มีจิตใจที่แจ่มใสด้วย ดังนั้นอ่ะสองอันเนี้ยมันคล้ายกันมากๆ แต่คนส่วนใหญ่อ่ะโฟกัสแค่สิ่งที่เรามองเห็น และความสัมพันธ์เนี่ยมันก็เป็นเหมือนศาสตร์อะไรอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ที่ทำให้คนอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ สังคมเดี๋ยวนี้ยิ่งเรามีทุกอย่างอ่ะยิ่งทำให้เราซึมเศร้า ดังนั้นเนี่ยเราลองออกไปหาใครสักคน หรือเราลองไปช่วยใครสักคนนึงอ่ะออกไปให้ความสุขคนอื่นบ้าง เราจะได้รู้สึกมีคุณค่าแล้วก็มีความหมายในชีวิตมากขึ้น หลายๆครั้งเนี่ยคนเราโฟกัสกับการทำงานมากๆ จนเราไม่มีเวลาที่จะไปคุยกับพ่อแม่ที่อยู่บ้านเดียวกัน หรือว่าโทรไปหาเพื่อน แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราไม่มีความสุขกับชีวิตอะเราก็ไปสงสัยงานที่เราทำสงสัยการใช้ชีวิตของเราอีก ความจริงอะเราอาจจะชอบงานที่เราทำอยู่แล้วก็ได้ แค่ว่าในส่วนของความสัมพันธ์น่ะเราไม่รู้สึกเติมเต็ม มันก็เลยทำให้เราอะรู้สึกแย่รู้สึกเหนื่อยกับชีวิตหรือเบิร์นเอาท์บางทีการที่เราจะแก้อาการเบิร์นเอาท์หรืออะไร เราลองออกไปหาเพื่อนเราบ้าง คุยกับพ่อแม่คุยกับคนรอบข้างอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ชีวิตเรามันรู้สึกเติมพลังมากขึ้นแล้วนะ นอกจากปัจจัย 4 ปัจจัย 5 ความสัมพันธ์น่ะมันเป็นหนึ่งในพื้นฐานของมนุษย์ที่ทุกคนต้องการทำงานหรือการได้เงินน่ะมันสำคัญกว่ามันสำคัญที่สุดในชีวิต แต่ถ้าคุณมีเงินที่มันพอแล้วหรือว่าคุณมีงานที่มันมั่นคงพอแล้ว บางทีเราลองไปโฟกัสกับการพัฒนาความสัมพันธ์ดูบ้าง ลองดูสิว่ามันให้ความรู้สึกอะไรกับคุณบ้าง มันอาจจะดีกว่าการที่คุณตะบี้ตะบันทำงานโดยที่มันก็ไม่ได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้นขนาดนั้นก็ได้ เวลาที่คุณมองย้อนกลับไปในอดีตอะคุณก็จะเห็นว่าใครที่อยู่ในยุคนั้น แล้วมันทำให้เหตุการณ์นั้นมีค่า หรือว่าคนคนนั้นทำให้เรารู้สึกยังไงบางอย่าง ก็เลยเป็นอะไรที่เราสามารถจำได้ แล้วก็รู้สึกว่าช่วงเวลานั้นมันสนุกดีเนาะ และนุ่นเชื่อว่าครั้งหนึ่งในชีวิตอะทุกคนเคยมีแรงล้นเหลือที่จะรักใครบางคนแบบรักเพื่อนเรา หรือมีแรงที่จะได้รับความรัก ถึงแม้ว่าเราจะอายุแค่ไหนเราสามารถสร้างเพื่อนใหม่หรือว่าความทรงจำใหม่ๆได้เสมอ ตามสถิติแล้วอะอย่าง research ของโรบินดันบาร์เนี่ยเขาบอกว่าคนเราจะสามารถมีเพื่อนได้ถึง 150 คน โรบินดันบาร์เนี่ยเขาเป็นนักมนุษย์อะไรสักอย่างแล้วก็นักจิตวิทยาชาวอังกฤษที่ได้เสนองานวิจัยในปี 1992 ว่ามนุษย์แต่ละคนจะสามารถจัดกลุ่มได้ดีเวลาที่เรามีเพื่อนประมาณ 150 คนเพราะว่าสมองของมนุษย์มีขนาดที่จำกัดกับการจัดการข้อมูลทางสังคมทำให้มันยากสำหรับมนุษย์ที่เราจะสามารถรักษามิตรภาพของเรากับคนจำนวนมากได้ และการมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเนี่ยมันก็ใช้ทั้งพลังงานและก็ทรัพยากรทางด้านจิตใจที่เยอะมากๆ สำคัญมากในการที่เราจะมีเพื่อนสักคนคือต้องจำหน้ากับจำชื่อเขาให้ได้ก่อน ซึ่งดันบาร์เขาได้พบว่าใน 150 คนเนี่ยมันจะมีเพื่อนสนิทประมาณ 5 คน เพื่อนวงใกล้ชิดประมาณ 15 คน และเพื่อนวงทั่วไป 50 คน แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมีคุณภาพจะอยู่ภายในวงล้อมของคนสนิทไม่กี่คนเท่านั้น มิตรภาพที่ดีมีประโยชน์กับสุขภาพจิต และจะทำให้คุณมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้น ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเยอะ แต่มีเพื่อนที่ดีปีละ1คน เพราะว่ามันง่ายต่อการจัดการสมอง เวลาแล้วก็จิตใจ ถ้าเรามีเพื่อนมากเกินไป แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกสนิทใจหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเนี่ย มันอาจจะทำให้เราเสียพลังงานในด้านจิตใจ แล้วก็เสียพลังงานที่จะไปพัฒนาด้านอื่นๆของชีวิตด้วย บทที่2ก็คือมีพบมีจากทำไมเราต้องมีเพื่อนด้วยตั้งแต่แรก บทนี้นุ่นก็ทำไว้อีกคลิปนึงนะคะ ใครที่สนใจก็ไปดูคลิปนั้นได้ บทที่3เป็นเรื่องความสัมพันธ์ที่ดีก็เป็นความสำเร็จในชีวิตเหมือนกันนะ ตอนที่นุ่นอยู่ม5 ม6เนี่ย นุ่นก็พยายามสอบเข้ามหาลัยดังที่หนึ่ง ตอนนั้นน่ะตั้งใจเรียนมาก แล้วก็พยายามอยู่กับตัวเองมากขึ้น เรารู้ว่าเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้เก่ง แต่ถ้าเราไม่ขยันอีกอ่ะ เราก็คงสอบไม่ติดมหาลัยในฝันแน่นอน อยากจะสอบมหาลัยดังให้ติด เพราะว่าอยากเป็นหน้าเป็นตาให้ครอบครัว คือครอบครัวเราอ่ะยังไม่มีใครเรียนมหาลัยจบ คือพ่อก็ได้เรียนมหาลัย แต่ว่าเหลืออีกแค่วิชาเดียวแล้วไม่ได้ไปสอบ เพราะว่ามาทำงานที่ระยองก็เลยเรียนไม่จบ นุ่นก็เลยอยากจะสอบมหาลัยที่มันดีๆสักมหาลัยนึง ให้มันดูเป็นหน้าเป็นตา ตอนนั้นน่ะก็เลยตั้งใจเรียนมาก แล้วจากในชีวิตที่นุ่นไม่เคยตั้งใจเรียนเลย แล้วก็ไม่คิดว่าการเป็นเด็กเรียนมันมีอะไรเท่ตรงไหน ก็เลยต้องปลีกตัว แล้วมันเป็นความเสียดายมากอย่างหนึ่งในชีวิตอะ เพราะว่าสุดท้ายอะนุ่นสอบมหาลัยดังอันดับที่1ในใจไม่ติด ก็เลยมาได้อันดับที่2 แต่จริงๆแล้วอะคือนุ่นไม่ต้องตั้งใจขนาดนั้นอะ มันก็สอบอันดับที่2ติดไง แล้วเรารู้สึกเสียดายเวลาที่เราอ่านหนังสือไปเยอะมาก แล้วเราไม่ได้เล่นกับเพื่อนอะ อันนั้นน่ะคือสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกเสียดายในชีวิต เพราะว่าการที่เราได้อยู่โรงเรียนกับเพื่อนมันก็เป็นอะไรที่สนุกมาก แล้วเราก็ไม่ได้แบบ จัดหนักจัดเต็มตรงนั้น แต่ถ้าให้พูดปลอบใจตัวเองอะ มันก็ไม่ได้เสียดายขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายอะเราได้เจอเพื่อนที่เจ๋งๆ ในมหาลัยอันดับ2ที่เราได้ไปสมัคร ทำให้ชีวิตเราแบบเปลี่ยนไปอีกทางนึงเหมือนกัน คือตอนแรกที่เข้าไปอะมันยากมาก เพราะว่าเราเป็นเด็กไทย แล้วเราเรียน เวอร์ชันอินเตอร์แล้วคือต้องนั่งจำ essay เข้าไปเขียนในห้องสอบ มันเป็นอะไรที่ทรมานมากจนเราแบบ โอ๊ยอยากจะร้องไห้แต่ก็ร้องไม่ได้เพราะว่าต้องอ่านหนังสือ แต่มันก็ดีที่เราอะรู้ว่าเราไม่ได้ทรมานคนเดียว เรายังมีเพื่อนที่ทรมานไปกับเรา ซึ่งจริงๆตอนนั้นมันก็สนุกมากเหมือนกัน แล้วพอเราได้เรียนมหาลัยจบให้พ่อแม่แล้วก็ตัวเราเองภูมิใจแล้วเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่าชีวิตต่อจากเนี้ยขอแบบที่เราอะอยากใช้จริงๆได้ไหม แบบที่ไม่ใช่ที่ความคาดหวังจากสังคมแบบเนี้ย รู้สึกว่าไม่อยากเอาความสัมพันธ์ของเราอะไปแลกกับความสำเร็จอะไรในชีวิตอีกแล้ว เราอะอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆ แต่เราก็ไม่ได้อยากจะละทิ้งความรับผิดชอบในการที่เราต้องมีตังค์เพื่อที่จะเอาไว้สนับสนุนตัวเองอะ ตั้งแต่ตอนมหาลัยอะนุ่นก็คือตั้งเป้าหมายเลย แล้วคุณค่าในชีวิตของเราอะก็คือความสัมพันธ์ แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี หรือว่าอยากจะพาแม่ไปช้อปปิ้งตอนเที่ยงอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่ต้องรู้สึกผิดอะ เราจะสามารถทำยังไงได้บ้าง นุ่นก็เลยมีเป้าหมายทางการเงินตั้งแต่ตอนที่นุ่นอยู่มหาลัย แล้วก็ไปอ่านหนังสือเรื่องการเงินหลายๆเล่มมากๆ นุ่นก็ทำคลิปไว้อยู่ในห้องสมุดสุดมหัศจรรย์นะคะ ถ้าใครที่ไปดูก็ไปดูได้ แต่ว่าอันนั้นมันก็ 2-3 ปีที่แล้ว แล้วคือการตั้งเป้าหมายทางการเงินของนุ่นอะ มันทำให้ชีวิตของนุ่นอะมันมั่นคงมากขึ้น แต่นุ่นก็ต้องบอกก่อนนะว่าพื้นฐานครอบครัวนุ่นน่ะ ตอนที่นุ่นอยู่มหาลัยอะ ครอบครัวก็เริ่มแบบมีความมั่นคงทางการเงินเพิ่มขึ้นแล้ว แต่เป้าหมายทางการเงินน่ะเป็นสิ่งที่นุ่นตั้งขึ้นมา แล้วนุ่นก็เก็บเงินจากสิ่งที่นุ่นได้เงินเดือนหรือว่าเงินที่ได้รับมาด้วยตัวเอง เนี่ยก็คือเป็นเป้าหมายทางการเงินของเรา มันก็เลยทำให้นุ่นสามารถที่จะโฟกัสกับเรื่องความสัมพันธ์ได้ แล้วมันก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งในชีวิตเนี่ยแหละ ที่เราสามารถแบบเขาเรียกว่าใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการได้ เราไม่อยากหาเงินไปจนตายจนไม่มีเวลาให้กับครอบครัวหรือว่าไม่มีเวลาให้กับเพื่อนหรือคนที่เรารักอะ เราอยากจะมีเวลาในจุดนั้นด้วย เพราะเราคิดว่าความสัมพันธ์น่ะจริงๆแล้วเป็นคุณค่าในชีวิตมากๆในแก่นลึก แล้วมันผลักดันให้เราอะได้ตั้งเป้าหมายทางการเงิน ต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นแรงผลักดันในชีวิตของเรา สุดท้ายความสัมพันธ์มันเป็นแรงผลักดันให้นุ่นอยากมีเป้าหมายที่จะพาแม่ไปทำเล็บตอนบ่ายโมงอะ ก็สามารถไปได้โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิด แล้วก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าเรามี passive income ได้ ซึ่งนุ่นคิดว่าการมีเพื่อนหรือว่าการมีความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันเป็น privilege ในชีวิตนะ แล้วคนที่ไม่ค่อยมีเงินหลายๆคนน่ะ อย่างน้อยเขามีความสัมพันธ์ที่ดีทำให้เขาแบบมีแรงสู้ต่อในชีวิตอะ แต่บางคนที่รวยมากๆอะ ไม่มีคนที่เขาจะสามารถเปิดใจคุยด้วยจริงๆ เขาอาจจะไม่ได้วางแผนไว้ตั้งแต่แรกว่าเขาต้องมีเพื่อนที่คุยได้ ยันอายุ 60 ปีอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เลยขาดการติดต่อเพื่อนเขาไป ทำให้สายสัมพันธ์เนี่ยมันก็เบาบางลง ถึงแม้ว่าเราก็รู้แหละว่า เอ้ย คนเนี้ยเราเพื่อนสนิทเรานะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ติดต่อเลยอะ นานๆแบบ 5 ปี 10 ปี มันก็อาจจะกลายเป็นว่าเราเจอกันแล้วเราไม่รู้จะคุยอะไรกันแล้วอะ เพราะว่าเราไม่รู้เรื่องของเขาเลย ดังนั้นนุ่นก็เลยมีการวางแผนไว้ คือนอกจากวางแผนในเรื่องของการเงินเนี่ย เราก็ต้องวางแผนในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วย มีการแบ่งเวลา มีการจัดตารางอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเหมาะสมกับชีวิตที่เติมเต็มในใจของคุณจริงๆอะ แต่นุ่นเชื่อนะ คือบางคนนะเขาไม่ได้ต้องการที่จะมีเพื่อนคุยทุกวัน ทุกสัปดาห์ อาจจะเป็นเดือนละครั้ง 2 สัปดาห์ครั้ง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็รู้สึกเติมเต็มแล้ว แต่แค่ให้คุณสังเกตตัวเองดูว่าอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มในหัวใจ สุดท้ายแล้วเนี่ย เวลาที่คุณอายุ 70-80 ปีอะ คุณก็จะกลับมาสงสัยในตัวเองว่า ทำไมตอนนั้นเราต้องใช้เวลาไปกับการหาเงินมากขนาดนั้น เรามีความสุขไหมที่ผ่านมา หรือว่า 70 ปีเนี่ย เรามีเพื่อนที่ดีสักคนไหม หรือว่ามีใครที่เราสามารถคุยได้อย่างเปิดใจ แต่ว่ายังไม่ตุเย่ไป คนที่อายุ 70-80 ปีอะ เขาก็แค่ภูมิใจกับการที่เขาได้มีความสัมพันธ์ที่ดี ได้ทำหน้าที่พ่อแม่หรือว่าสามีภรรยาหรือเพื่อนที่ดีสักคน มากกว่าภูมิใจเรื่องความสำเร็จทางด้านการงานหรือเงินที่เขาสามารถหามาได้ ดังนั้นนุ่นก็อยากจะปลอบใจทุกคนนะคะ ว่าถ้าคุณอายุ 28 ปี แล้วคุณก็ยังไม่ได้เอาอ่าวอะไรสักอย่าง หรือยังไม่ได้มีอะไรในชีวิตที่ดีสักอย่างอะ ลองหันมาข้างๆว่าอย่างน้อยอะเราก็มีเพื่อนดีๆสักคนนะ หรือว่าเราก็ยังเป็นลูกที่ดี มีความสุขกับการได้อยู่กับครอบครัว อันนั้นน่ะนุ่นคิดว่าก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งในชีวิตแล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวหรือว่ากับเพื่อน มันอาจจะกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณตอนที่คุณอายุ 70 ปีก็ได้
บอกเลยนะคะว่าในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะมีวิชาไปไหนใครๆก็รัก แล้วก็ทริคที่จะทำให้คุณอยู่กับคนอื่นได้อย่างสบายใจ แล้วก็โฟลว์ในชีวิตมากยิ่งขึ้น ยิ่งคุณเข้าใจคนอื่นมากเท่าไหร่เนี่ยชีวิตคุณก็จะยิ่งง่ายมากเท่านั้น สนใจหนังสือเล่มนี้สามารถทักไลน์นุ่นมาได้เลย ให้ราคาพิเศษอยู่ที่ 69 บาท